ใจหายวาบ บิตคอยน์พุ่งแรงขนาดนี้จะตามทันไหมเนี่ย มาอัปเดตราคาคริปโตวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมเจาะลึกเหรียญอื่นๆที่น่าจับตาไปด้วยกันครับ วันนี้บิตคอยน์ บี ที ซี สร้างปรากฏการณ์ขยับขึ้นถึง สองจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาทำให้ราคาซื้อขายล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบสาม เหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบสามจุดแปดหก บาท อ้างอิงอัตราแลกเปลี่ยนณเวลา หกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีใครถืออยู่คงยิ้มแก้มปริแต่สำหรับคนที่ยังลังเลอาจต้องรีบตัดสินใจแล้วล่ะครับแต่เดี๋ยวก่อนราคาบิตคอยน์มีความผันผวนสูงมากนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจลงทุน ที่น่าสนใจคือในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมาราคาบิตคอยน์มีการเปลี่ยนแปลงถึง ห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของตลาดคริปโตได้เป็นอย่างดีใครที่คิดจะลงทุนต้องศึกษาข้อมูลให้รอบคอบและยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะครับ แล้วเหรียญดิจิทัลอื่นๆล่ะเป็นยังไงบ้าง Ethereum SOL ดีดตัวขึ้นมาอย่างน่าสนใจถึง ห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับราคาปิดเมื่อวานใครที่ถือ ETH ไว้อาจจะได้เฮเช่นกัน Tether ยู เอส ดี ที SOL ค่อนข้างคงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก Solana SOL ก็ไม่น้อยหน้าขยับขึ้นมา สามจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา มาดูสรุปราคาเหรียญคริปโตเคอเรนซี ท็อป สิบ ณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันครับ บี ที ซี บิตคอยน์ SOL หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบสามจุดสี่เจ็ด เหรียญสหรัฐ บวก สองจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ETH Ethereum SOL สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด เหรียญสหรัฐ บวก ห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ยู เอส ดี ที Tether SOL ศูนย์จุดเก้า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  เหรียญสหรัฐ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ อาร์ พี Ripple SOL สองจุดหกห้า เหรียญสหรัฐ บวก สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ บี เอ็น บี Binance Coin SOL หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสามแปด เหรียญสหรัฐ บวก สองจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โซ Solana SOL สองร้อยจุดห้าสาม เหรียญสหรัฐ บวก สามจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ยู เอส ดี ซี ยู เอส ดี Coin SOL ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้าหก เหรียญสหรัฐ ลบ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ DOGE Dogecoin SOL ศูนย์จุดสองศูนย์หกหนึ่ง เหรียญสหรัฐ บวก สี่จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที อาร์ เอ็กซ์ Tron SOL ศูนย์จุดสามศูนย์ศูนย์เก้า เหรียญสหรัฐ บวก หนึ่งจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ เอเดอร์ คาร์โน SOL ศูนย์จุดหกแปดสามสาม เหรียญสหรัฐ บวก สี่จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่เดี๋ยวก่อนสิ่งสำคัญที่ต้องเน้นย้ำคือ ข้อมูลที่นำเสนอข้างต้นเป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นณเวลาที่ทำการรวบรวมเท่านั้นอาจมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้และที่สำคัญที่สุดไม่ควรนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการตัดสินใจลงทุนหรือซื้อขายโดยเด็ดขาดเพราะการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูงมากผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดถี่ถ้วนปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนและพิจารณาถึงความเสี่ยงที่ตนเองสามารถรับได้ก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้ง คำแนะนำเพิ่มเติม ตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ กลต. ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ที เอช เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ศึกษาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถืออื่นๆเพิ่มเติมเพื่อประกอบการตัดสินใจ อย่าลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ ท้ายนี้อยากถามความเห็นเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับ คิดว่าบิตคอยน์จะไปต่อได้ถึงเท่าไหร่ และมีเหรียญไหนในท็อป สิบ ที่น่าจับตามองเป็นพิเศษในช่วงนี้บ้าง มาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยครับ แต่จำไว้เสมอว่าการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ บางคนอาจมองว่าบิตคอยน์คืออนาคตแต่บางคนก็ยังกังวลเรื่องความผันผวนคุณหลักคิดเห็นอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ